ทุกคนคะวันนี้นะคะแอดมินไปเจอเรื่องราวเบื้องหลังสุดน่าประทับใจ ผ่านมาแล้วหลายวันก็ยังคงตราตรึงในใจแอดมินเสมอ กับเรื่องราวนะคะที่ทางมือมิก มือมิกก็คือมิกเสียงนะคะมิกเสียงควบคุมไฟสำหรับงานนะคะอยู่ที่กาญจนบุรีงานนี้ผ่านมาแล้ว 3-4 วัน แต่ตอนนี้แอดมินก็รู้สึกว่าอยากจะนำมาให้แฟนคลับน้องต้นข้าวสุปรียาได้ฟังกัน ถึงเรื่องราวของเด็กคนนี้ วันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่หลังเวทีคอนเสิร์ตของต้นข้าวสุปรียา ที่ไม่เพียงแต่สร้างความประทับใจให้กับแฟนๆแต่ยังรวมถึงทีมงานเบื้องหลังด้วยทุกคนคะเรื่องราวนี้ไม่ได้ถูกเล่าจากสื่อใหญ่ แต่มาจากโพสต์เล็กๆนะคะของผู้ทำระบบเสียง หรือว่ามือมิกนั่นเอง แล้วแอดมินนะคะไปอ่านมารู้สึกว่าโพสต์นี้ถึงจะเป็นโพสต์ที่ไม่ค่อยเป็นไวรัล ถึงจะเป็นโพสต์เล็กๆ จากท่านมือมิกท่านนี้นะคะ แต่ว่าทัศนคติของน้องต้นข้าวยอมรับเลยว่านี่แหละไปไหนมาไหน เขาต่างรักเด็กคนนี้ เขาต่างตกหลุมรักในตัวของเด็กคนนี้ นั่นเองทุกคนคะเนาะเป็นโมเมนต์ที่สุดที่แอดมินก็ได้เห็นก็ถือว่าประทับใจระดับหนึ่งเลย ที่จะให้ทุกคนนะคะได้เห็นกัน แล้วก็เป็นโมเมนต์นะคะที่เกิดขึ้นเมื่อการแสดงเสร็จสิ้นนะคะ ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อยเนาะศิลปินก็เช่นกันค่ะ แต่สิ่งที่แตกต่างคือแทนที่ต้นข้าวนะคะ จะรีบกลับไปพักผ่อน น้องต้นข้าวกลับเดินตรงมาหาทีมงาน และระบบเสียงอีกครั้งพร้อมยกมือไหว้ขอบคุณอย่างจริงใจ แต่ที่ทำให้ทีมงานถึงกับอิ่มใจยิ่งกว่าคำชมเชยนะคะ คือคำที่ออกมาจากปากน้องโดยตรงว่า ระบบเสียงดีมากเลยค่ะ คำพูดนี้มีความหมายว่าแค่การขอบคุณตามมารยาทนะครับ เพราะแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจในรายละเอียด และความเข้าใจในคุณค่าของงานเบื้องหลัง น้องไม่ได้มองข้ามสิ่งที่เกิดขึ้นหลังเวทีแม้แต่น้อย การชมเชยที่มาจากใจจริงแบบนี้คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับผู้ที่อยู่เบื้องหลังนั่นเองค่ะทุกคนคะและทีนี้นะคะทางมือมิกเนาะทาง ท่านพี่เจมมิวสิก Light and Sound กาญจนบุรีค่ะ ออกมาโพสต์นะคะบอกว่าก่อนขึ้นคอนเสิร์ต ระหว่างที่น้องเดินทางมาที่หลังเวที เราก็กำลังเช็คเสียงกับคุณครูอยู่ น้องเดินมาจับที่แขนเราเราก็ตกใจ แล้วหันไปเจอน้องไหว้เรางามๆเพื่อเป็นการสวัสดีทักทาย หลังจากจบคอนเสิร์ตลงมาก็ยกมือไหว้ขอบคุณ แถมยังชมระบบเสียงพี่อีก ขอให้น้องต้นข้าวมีคนรักและมีแฟนเพลงที่หนาแน่นแบบนี้ตลอดไปนะครับ ต้นข้าวสุปรียา ทุกคนคะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องราวสั้นๆ เป็นข้อความสั้นๆเนาะแต่ว่าเราได้อ่านรู้สึกว่า เด็กคนนี้ เอาใจเขามาใส่ใจเรารู้สึกว่าเขาแคร์ความรู้สึกคนอื่น ที่สำคัญเลยทุกคนค่ะน้องต้นข้าวสุปรียาถ้าทุกคนนะคะติดตามจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้นะคะไปไหนมาไหนก็ตามแต่ ในการไหว้ ในการไปไหนมาไหนนะคะเด็กคนนี้มือไม้อ่อนจริงๆอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆ แล้วทีนี้นะคะแฟนคลับหลากหลายคนเมื่อได้เห็นเรื่องราวนี้นะคะบางคนบอกว่าแบบนี้เรียกว่าติดไวรัสสายพันธุ์ใหม่ต้นข้าวสุปรียาเข้าอย่างจริงจังอันนี้คือเป็นแฟนคลับนะคะบอกบางคนบอกว่าน้องน่ารักมากครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ควรนำไปเป็นแบบอย่างนี่คือวัฒนธรรมไทยเต็มๆครับ ต้นข้าวน่ารักจริงๆสิ่งดีๆมีอยู่ในตัวต้นข้าวทั้งหมดครับมีความสุขมากๆที่ได้รู้จักและชื่นชมผลงานทางเวทีและไลฟ์สดของน้องต้นข้าวทุกเวทีที่ได้รับคำเชิญ น้องต้นข้าวให้เกียรติทุกคนที่มาร่วมงานอย่างอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะทุกคนค่ะ และทีนี้ค่ะแฟนคลับท่านนี้นะคะบอกว่าทีหลังอย่าให้น้องแตะเนื้อต้องตัวนะคะแตะแล้วจะหลงรักโดยไม่รู้ตัวค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ขำขันกันและก็เป็นเรื่องราวที่น่ารักสำหรับเด็กคนนี้เนาะไปไหนมาไหนคนก็จำ ไปไหนมาไหนคนก็ตาตึงในตัวเขานั่นเองค่ะนั่นเป็นสมบัติของต้นข้าวสุปรียาที่ติดตัวมาโดยการบ่มของย่านีและครูนิวรวมทั้งตัวของน้องเองด้วยนี่แหละต้นข้าวสุปรียาที่ดูยังไงก็ดูไม่เบื่อนั่นเองค่ะทุกคนค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวนะคะที่แอดมินก็ได้เห็นมาได้อ่านมารู้สึกว่าต้องนำมาให้แฟนคลับนะคะได้ฟังกันนะคะทุกคนค่ะกับเรื่องราวที่นี่เนาะในวงการบันเทิงในวงการทุกอย่างทั้งเวทีทั้งระบบเสียงทั้งมือมิกทั้งอะไรก็ตามแต่ต้องทำงานร่วมกันมากมาย ตั้งแต่ทีมงานผู้บริหารไปจนถึงแฟนคลับแล้วก็การให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ที่อบอุ่นเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเลยเนาะที่น้องต้นข้าวสุปรียาแสดงให้เห็นว่าเธอมีสิ่งเหล่านี้อย่างเต็มเปี่ยมแล้วก็น้องนะคะไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นซูเปอร์สตาร์เลยน้องไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นเพียงซูเปอร์สตาร์ที่อยู่บนจุดสูงสุดแต่น้องนะคะเลือกที่จะมองทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานและสำคัญเท่าเทียมกันความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานเบื้องหลังนี้จะเป็นเหมือนกองหนุนที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับศิลปินเพราะเมื่อทุกคนรักและชื่นชมในตัวของน้องต้นข้าวนะคะพวกเขานะคะก็จะพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อสร้างผลงานที่ดีให้กับน้องเสมอ นั่นเองโอ้โหถือว่าเป็นการแสดงเรื่องราวที่แอดมินนะคะ รักแล้วก็ซัพพอร์ตนั่นเองค่ะ กับเรื่องราวสุดประทับใจ แล้วแอดมินนะคะ เชื่อว่าแฟนคลับท่านใดที่ได้เห็นคลิปนี้ ที่ได้ฟังเรื่องราวนี้คงจะมีความสุขไปด้วยจริงหรือไม่คะ กับโมเมนต์สุดน่ารัก แล้วก็ใครนะคะที่ได้ดูได้อ่านได้ฟังคลิปนี้ไปแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้นะคะว่าหลังจากเห็นเรื่องราวจากทางพี่มือมิกซ์เสียงท่านนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะนำไปอ่านแล้วก็นำไป วิเคราะห์ในคลิปหน้าให้แฟนคลับได้ฟังกันนะคะ ถึงเรื่องราวของเด็กคนนี้ ทุกคนขาซัพพอร์ตไม่ผิดค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียา สำหรับวันนี้นะคะทุกคนค่ะเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ